ความเร็วระดับฟาสเรียกพ่อ สปีดเรียกพี่ สายแปดในตำนานยังต้องถอย นานาชาติยังทึ่ง คลิปแข่งเรือเร็วของไทยในตำนาน เผยแพร่เมื่อ สาม ปีก่อน ตอนนี้ยอดวิว โอ้แม่เจ้าเฉียด สิบ ล้าน นานาชาติหลายคนบอก เรื่องปรับแต่งเครื่องยนต์เนี่ยยกให้พี่ไทยไปเลย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch Studio ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของเรือเร็วในไทย ที่มักจะได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติอย่างต่อเนื่อง จนหลายคนนะครับตามมาขอสัมผัสความเร็วระดับนี้ จนกลายเป็นคอนเทนต์มานักต่อนัก แต่ว่าความเร็วระดับฟาสเรียกพ่อนี่จริงๆนะครับ ต้องยกให้การแข่งขันเรือช่วงสั้น หรือจะเรียกว่าเรือสองตอนก็ได้นะครับด้วยความที่เรือสั้นนะครับ มีส่วนที่สัมผัสผิวน้ำน้อย ก็เลยทำให้เรือชนิดนี้นะครับ สามารถทำความเร็วได้มากกว่าเรือช่วงยาว แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็แฝงเอาไว้ด้วยความอันตราย เพราะว่านักแข่งนะครับ มักไม่ค่อยมีอุปกรณ์ป้องกันอะไร ส่วนหนึ่งก็อาจจะเกี่ยวกับการทำน้ำหนักเรือให้เบา แล้วก็เกี่ยวกับการรั่วลมหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ โดยเฉพาะคลิปที่ผมจะนำมาแนะนำในวันนี้นะครับ ก็เป็นคลิปแข่งเรือเร็วในไทย โดยที่คลิปนี้เผยแพร่มาแล้ว สาม ปี ยอดวิวตอนนี้นะครับปาไปเฉียด สิบ ล้านวิวแล้ว ส่วนความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์เนี่ย ตอนนี้เป็นพันคอมเมนต์ไปแล้วนะครับ แล้วก็เรียกว่าคอมเมนต์เนี่ยมาจากทุกชาติ แล้วชาวต่างชาติหลายคนที่ดูคลิปต่างก็ทึ่งตาแตกเลยนะครับ ก็เรียกว่าเกิดมาเนี่ยไม่เคยเห็นเรือเร็วโฮมเมดแบบนี้ โดยเฉพาะความเร็วเนี่ยเหมือนกับ เอฟ วัน ไม่มีผิด ซึ่งในส่วนของความคิดเห็นผมก็ได้รวบรวมบางความคิดเห็นนะครับ มาฝากกันดังต่อไปนี้ มาเริ่มที่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติคนแรกนะครับ คนแรกก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ถ้าหากว่าดูเผินๆ คุณอาจเข้าใจว่าวิดีโอเล่นด้วยความเร็ว หนึ่งจุดสองห้า เท่า แต่ถ้าหากว่าดูจากสภาพแวดล้อมในวิดีโอ จะเห็นว่าวิดีโอเล่นด้วยความเร็วปกติ ฉันรักเรือเหล่านี้ ผู้ชายเหล่านี้ก็กล้าหาญมาก และเรือก็เร็วมาก โดยที่ไม่จำเป็นต้องเร่งความเร็วในการเล่นวิดีโอ ต่อมาเป็นชาวอเมริกันนะครับกล่าวว่า คนพวกนี้เป็นคนที่น่าตื่นเต้นจริงๆ น่าเสียดายที่เราไม่มีอะไรสนุกๆแบบนี้ให้ดูในสหรัฐอเมริกา ฉันชอบดูสิ่งนี้มากๆ ต่อมาเป็นชาวอเมริกันเช่นกันนะครับ กล่าวว่า ฉันมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศที่รักความเร็วและแรงม้า ฉันชอบความเร็วและแรงม้าที่เป็นวัฒนธรรมการแข่งเรือของผู้คุณ นี่คือความเฉลียวฉลาดที่ยอดเยี่ยม หวังว่าผู้คุณจะทำเช่นนี้ต่อไป คนต่อมายังคงเป็นชาวอเมริกันเช่นกันนะครับ กล่าวต่อไปอีกว่า ชาวอเมริกันจะต้องสติแตกอย่างแน่นอน ถ้าหากว่าได้ดูวิดีโอเหล่านี้ ฉันชอบเสียงเครื่องยนต์ของพวกเขาจริงๆ พวกเขาโดดเด่นนะ ฉันอยากได้อะไรแบบนี้บ้าง จากแอริโซนาอเมริกา ต่อมาครับคนนี้กล่าวถึงลักษณะเฉพาะของคนไทยว่า คุณรู้ไหมว่าฉันชอบอะไรในตัวคนไทย พวกเขารักการใช้ชีวิต พวกเขาทำงานหนัก แต่ว่าเวลาสนุกก็สนุกกันสุดเหวี่ยง พวกเขามีอาหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก และพวกเขาก็รักที่จะเป็นคนไทย ต่อมาครับคนนี้อุทานว่า ว้าว นี่มันเป็นการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่กว่าการแข่งรถสีอีกนะ มันเหมือนกับการเล่นกระดานโต้คลื่นที่มีเครื่องยนต์สองจังหวะขนาดใหญ่ ติดอยู่ด้านหลัง มันดูเหมือนกับว่าจรวดที่กำลังจุดระเบิดมากเลย ต่อมาใช้ภาษารัสเซียในการสื่อสารนะครับ กล่าวว่า นี่มันน่าตื่นเต้นยิ่งกว่ามอเตอร์ไซค์แดร็กซะอีก มันงดงามและน่าตื่นเต้นอย่างยิ่ง ต่อมาเป็นคนไทยนะครับ มาให้ข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษว่า เครื่องยนต์ยอดนิยมก็คือเครื่องยนต์ Toyota ห้า เค ราคาประมาณไม่ถึง สองหมื่น บาท แต่ว่าค่าคาร์บูเรเตอร์แพงกว่าราคาเครื่องยนต์ถึง สอง หรือ สาม เท่า ไม่รวม modify อื่นๆ และการดัดแปลงให้วิ่งด้วยความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าปัจจุบันนี้นิยมใช้เครื่องยนต์ดีเซล โฟร์ เจ เจ วัน ที ซี ดัดแปลงแบบแฝด เทอร์โบก็ทำได้เช่นกัน ต่อมาครับกล่าวว่า ฉันคิดว่านี่เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด ที่แสดงให้เห็นถึงความสนุกสนาน ความหลงไหล และความเฉลียวฉลาดของมนุษยชาติ ฉันพูดด้วยความเคารพนะ คนเหล่านั้นสามารถทำอะไรได้อย่างมากมาย โดยสิ่งที่มีอยู่อย่างจำกัด บวกกับทักษะในการขับเคลื่อนสิ่งเหล่านี้ ฉันขอคารวะ ว้าว ต่อมาครับ เรือแบบนี้ให้ความรู้สึกเหมือนจะแล่นได้เร็วกว่ารถยนต์อีกนะ มันทั้งเร็วและเจ๋งมาก เรือเร็วสองจังหวะ ดูเท่ ผู้คนเหล่านี้ล้วนเต็มไปด้วยทักษะ พวกเขาจะต้องเป็นฮีโร่อย่างแน่นอน ต่อมาครับกล่าวเพิ่มเติมว่า เหลือเชื่อ พวกเขาบรรลุความเร็วระดับนั้นด้วยเรือ low cost ว้าว ต่อมาครับกล่าวแบบติดตลกว่า นี่มันบ้าไปแล้ว มันเหมือนกับการแข่ง pod racer ใน Star Wars เลย เครื่องยนต์เรือเล็กสองจังหวะที่ทำความเร็วสูงสุด เกิน แปดสิบ นอต โคตรมันและบ้ามาก ต่อมาครับ สุดยอด ขอแสดงความยินดีกับวิศวกรและนักแข่ง พวกคุณทำอัตราเร่งได้ดีมาก มันเหมือนกับรถ เอฟ วัน มากเลย ความเร็วอันบ้าคลั่งนั้นทำให้ริมฝีปากของฉันหุบยิ้มไม่ได้เลย ต่อมาครับกล่าวว่า ฉันตื่นเต้นมาก นี่เป็นวิธีการทำสิ่งต่างๆในประเทศที่กำลังพัฒนา อาจดูไม่ปลอดภัย แต่ว่ามันสนุกมาก ฉันชอบสไตล์นี้เพื่อน ต่อมาใช้ภาษาโปรตุเกสนะครับกล่าวว่า วิดีโอนี้เร่งอะดรีนาลีนในเส้นเลือดของคุณได้ดีมาก แม้เรือจะเร็วเกินไปก็ตาม ฉันคิดว่าเครื่องยนต์เหล่านี้ยอดเยี่ยมมาก ฉันต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมว่า พวกเขาใช้เครื่องยนต์อะไร มีลักษณะอย่างไร ฉันหลงไหลในเครื่องจักรที่มีรอบสูงแบบนี้ ต่อมาครับมาให้ข้อมูลว่าฉันเคยไปดูที่เมืองไทยแล้ว เรือพวกนี้ทำความเร็วได้มากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม่เจ้า คนเหล่านี้เป็นเจ้าของสถิติที่แท้จริงแน่นอน ฉันรู้มาว่าบางคนเนี่ยใช้จ่ายเงินเป็นล้านไปกับเรือสมรรถนะสูงเหล่านี้ และคนบ้าเหล่านี้ก็ใช้แค่เรือลำเล็กๆ และเครื่องยนต์ของรถยนต์ ต่อมาเม้นเป็นคำพูดว่าชาวต่างชาติจะถามว่าพวกคุณใช้เรือแข่ง เอฟ วัน แบบนี้นะ ส่วนคนไทยก็จะตอบว่าก็มันเป็นสไตล์ของประเทศแห่งต้มยำกุ้งนี่นา ต่อมาครับ นี่แหละความบ้าระห่ำระดับโปร ใครที่แข่ง จี พี แต่หากว่าได้มาดูคงจะทึ่งไม่น้อย มันเหมือนกับเครื่องยนต์ที่ติดอยู่บนกระดานโต้คลื่นอย่างไงอย่างนั้น นี่มันบ้าชัดๆต่อมาครับปล่อยมุกว่ารัฐบาลบอกว่าการแข่งรถบนถนนเป็นสิ่งผิดกฎหมาย คนไทยก็จะตอบว่าโอเค งั้นเราไปแข่งเรือก็ได้ แต่ว่ามีการอัปเกรดนิดหน่อยนะ ต่อมาเป็นฟิลิปปินส์ครับกล่าวว่า ว้าว เรือเร็วโคตรๆ มันดูทันสมัยรวดเร็ว แต่ก็ดูอันตรายมาก ฉันมาจากฟิลิปปินส์อยากรู้จริงๆว่าพวกคุณใช้เครื่องยนต์แบบไหนกับเรือของคุณ อย่างไรก็ตามก็ขอให้พวกคุณปลอดภัย ต่อมาก็เป็นฟิลิปปินส์เช่นกันนะครับกล่าวว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ดีที่สุดในด้านของการอัปเกรดเครื่องยนต์ ฉันดูคลิปนี้ร่วม สามสิบ รอบแล้ว มันน่าทึ่งมากจากฟิลิปปินส์ ต่อมาเป็นอินโดนีเซียครับ คงจะดีมากถ้าหากว่าจะมีอะไรแบบนี้ในอินโดนีเซียบ้าง ประเทศไทยเนี่ยน่ากลัวที่สุดจริงๆ เมื่อพูดถึงเรื่องของความเร็วต่อไปก็เป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนามล้วนๆนะครับ คนแรกกล่าวว่าต้องยอมรับว่าคนไทยเก่งเรื่องการปรับแต่งเครื่องยนต์สำหรับเรือแข่งและมอเตอร์ไซค์มาก นี่แหละคือคลาสของคนไทย ถ้าหากว่ามีนักแข่งเวียดนามไปแข่งขันด้วย นักแข่งเวียดนามเนี่ยคงจะต้องถอนตัวแน่ๆ หลังจากที่เห็นความเร็วของเรือเหล่านี้ ต่อมาครับกล่าวเสริมว่านักแข่งจากเวียดนามคงต้องน้ำตาไหลแน่ๆ แถมที่สำคัญพวกเขายังไม่สวมหมวกกันน็อกอีกด้วยใจถึงเกินไปแล้ว ต่อมาครับ มันวิ่งได้เร็วกว่ารถมอเตอร์ไซค์คาวาซากิ หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ ซะอีก โอ้พระเจ้า ขี่เรือที่เร็วจนแทบจะเหาะได้แบบนี้ มันเท่จริงๆ ต่อมาครับกล่าวด้วยความทึ่งว่าเรือไทยเนี่ยเร็วเหมือนจรวดเลย มันน่าทึ่งและเจริญหูเจริญตาจริงๆ คนไทยจะเก่งมีคลาสอะไรขนาดนี้ เรือมันเร็วจนแทบจะเหาะขึ้นไปบนเมฆได้อยู่แล้ว คนสุดท้ายครับกล่าวว่าเรือแข่งของไทยนี่แหละของแท้ มันเป็นความเร็วที่เหลือเชื่อ และฉันก็นับถือหัวจิตหัวใจของคนขับเรือจริงๆ นี่ถ้าหากว่าเป็นนักแข่งเวียดนาม แค่แล่นด้วยความเร็วไม่กี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง มีหวังไม่คว่ำก็ลอยขึ้นฟ้าแน่ๆ เอาละครับ และทั้งหมดนี้ก็คือความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่ผมนะครับนำมาฝากกันในวันนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรยังไงก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ